ทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งค่ะ บรรยากาศอยู่บ้านอยู่ซองพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบบักกูดค่ะ กดกระดิ่งไว้เนาะติดตามคลิปใหม่ๆพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่งมื้อนี้เฮาเฮ็ดอีหยังกินกันค่ะพี่น้องจ้ะ เงินข่อยคือโคกโคกหม้อนึ่งข้าว คนต่างแดนเด้อพี่น้องข่อยบ่มีหวดบ่มีหม้อนึ่งนำเขาข่อยนึ่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง อันโอ๊ยฮ้อนโอ๊ยไหม้มือข่อยบัดนี้ล่ะ ข้าวนึ่งเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวค่ะ ใส่วิธีนึ่งแบบนี้เอาพี่น้องจ๋ามันบ่มีหวดเนาะ หยิบขึ้นมาเมื่อกี้เกือบลวกข่อยแหมโอ๊ยเนาะ แบบนี้ก็ใส่ได้อยู่เด้อพี่น้องเบิ่งค่ะเห็นบ่ นี่ข้าวเหนียวนึ่งงามๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็อยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ หัวยุ่งหัวเหยิงแล้วค่ะ เปิดเตาอบดูซิว่ามีอะไรในนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ไก่เด้อพี่น้องโอ้ฮ้อนอยู่บ่นี่เซาฮ้อนแล้วล่ะข้อยปิดโดนแล้ว นี่พี่น้องอบไก่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เออน่ากินบ่พี่น้อง เกือบไหม้เนาะ ข้าแต่เล่น YouTube พี่น้องจ้า เกือบไหม้ไหม ค่ะ เอา นี่แหละค่ะ ชีวิตอยู่บ้านของคนต่างแดนพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวอบไก่พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศอยู่บ้านของมาดามแจ๋วก็ได้ เอาปิดไว้ก่อนเนาะให้มันสุกนึ่งจักหน่อยแล้วจั่งสิสุกพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวกินกับไก่พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศวันหยุดกันนี่ล่ะพี่น้องผงชูรสน้ำปลาปลาร้านึ่งข้าวเหนียว อุ่นไก่ อบไก่เนาะพี่น้องเนาะเอา เฮ็ดกับข้าวกันมื้อวันหยุดพี่น้องไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าว่า
C'est trop chaud. C'est trop chaud.
Trop chaud?
Ouais. Il y a plein de...
Faut pas manger dehors?
Il fait trop chaud, moi, je trouve. Il y a plein de toiles d'araignée, là.
Il faut nettoyer.
Ouais, mais il faut l'autre aspirateur. Tu vois, je sais pas comment l'enlever. Je dois l'enlever.
ไก่พี่น้อง ไก่ข่อย สุกแล้ว ไปตะกินบ่เอาไปใส่จานพี่น้อง เดี๋ยวใส่จานนะคะ เดี๋ยวมาให้ดู มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องนี่ล่ะชีวิตอยู่ต่างแดนกะเฮ็ดไปคุยไป แล้วก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำว่าเฮ็ดแนวไหนแหน่วันหยุดก็บ่เป็นวันหยุดดอกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเปิดเสียงพ่อใหญ่ นี่พี่น้องไก่ข่อยไปแต่กินบ่ กินกับข้าวเหนียวพี่น้องแล้วก็มีน้ำพริก เดี๋ยวเฮาสิลวกผักขมเก็บมาเนาะพี่น้องเนาะมากินนำกันเบิ่งตาข่อยคือแนมบ่เห็นแดด อ่ะ จัดโต๊ะจัดโต๊ะ ค่ะพี่น้องมาดามแจ๋วสิตักข้าวเหนียวเนาะมาใส่กล่องค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อนี้กินกับไก่ <laughs> มันหยัง มองค่อยแบบอะไรก็ไม่รู้ มื้อนี้เป็นวันหยุดเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านแล้วก็ มาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเนาะเฮ็ดงานบ้านงานหยังเรียบร้อยแล้วก็มา หัวฟูมากเลยเนาะนี่ล่ะพี่น้องส่งอยู่บ้านก็ส่งแบดบอยได้จักหน่อยค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็น iPad เด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้หมู่ ว่าบ่ต้องเปิดก็ได้ขอยเจ็บตาเลี่ยมตา นี่พี่น้องกล่องข้าวเหนียวมาดามแจ๋ว ปาดผักข่อย
Pour la salade.
ผักข่อยไหม เบิ่งผมเนี่ยก็บ่มัดปล่อยหัวมาเป็น ตาวิตาเตระเพิ่น ตาเฟโบเบ มึงพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดสลัดเพิ่นเองมึงเอาโทษเอาอันนี้ข่อยออกมาซะน่ะ iPad เขาออกมา iPad เขาสิถือตรง หน้า ทำไมทำหน้าแบบนั้น
Tordu.
นี่พี่น้องได้แล้วด้วยนี่ข้าวเหนียวไปกินข้าวกันพี่น้อง ถาผู้ลางคนเฮ็ดสลัดกัน วันนี้มีพ่อครัวข้าวครัวด้วยพี่น้องเฮ็ดสลัดพะนะ จมดีดี ผมกับบ่มัดเฮ้ย เฮ็ ดปึกซึกอยู่
Fou là.
นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็มาดามแจ๋วกะเก็บข้าวเหนียวเนาะเพราะว่ามันกินบ่เบิดเทื่อเดียว โอ๊ย ถือขาข่อย เฮาก็สิเก็บใส่ตู้เย็นตู้ช่องแข็งไว้เนาะพี่น้องเบิ่งค่ะ เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้รสอะไรคะอยู่ในตรงนู้น
Il est où l'autre? Ah, c'est la salade.
พอแล้วใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง แดดแดดค่ะ2 ทุ่มแล้วก็ยังแดดอยู่พี่น้องพี่น้องสิผัดผักขมเด้อผัดผักขมให้คุณชายคุณชายอยากกินผัดผักขมใส่กระเทียมพะนะผมสิผัดให้เพิ่นกินก่อนมื้อนี้ ผักขมที่เฮาไปเก็บมาเนาะพี่น้องหลายอยู่เด้อค่ะนี่ประมาณผัดนิดนึงพอได้จานนึงกับพ่อเนาะกินกันสองคนพี่น้องจ้ะ ผัดให้คุณชายผัดผักขมพี่น้อง หอมๆค่ะ หอมฉุยๆเลยพี่น้อง พ่อครัวกำลังปรุงอาหารอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดสลัดเพิ่นเนาะ มาดามแจ๋วกะ กินอาหารไทยนี่ล่ะบรรยากาศพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งสิ3 ทุ่มแล้วเนาะบรรยากาศหลังบ้านมาดามแจ๋วค่ะ แต่ยังบ่มืดอยู่พี่น้องเบิ่งค่ะ นะคะนกกาก็กำลังบินเข้ารังพี่น้อง เอามากินข้าวกับมาดามแจ๋วบัดตานี้ T'as pris le couteau? มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดตานี้ แซ่บๆค่ะมากินข้าวนำกันกินข้าวกับข้าวเหนียวพี่น้อง เบิ่งกระติบของข้าวอันนี้น้ำจิ้มข่อย ค่ะพี่น้องพี่น้องกล้องข้าวน้อยค่ะแม่ ข้าวเนาะวันนี้ขาตั้งข่อยบ่ดีข่อยเอาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเบิ่งนี่ไก่ย่างพี่น้องไก่ย่าง อันนี้ผัดผักคุณทรายนะผัดผักขมนะคะ สลัดเพิ่นพุ่นนะบ่เอาของเพิ่นมาเบิ่งดอกน้ำจิ้มค่ะกินกับพี่น้อง เอามาจวดๆนำกันบัดตานี้ค่ะ อร่อยไหมคะ
T'as pas montré la salade.
อ๋อเอามา เอามา ถ้าบ่เอาสลัดให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่นว่าป้าพี่น้องอยากโซ่สลัดพะนะ
Ah ouais.
นี่สลัดค่ะ อร่อยไหม สลัดคุณชายอร่อยไหมใส่ขอซี่มือ เอาคือบ่เอาส้อมมาเอาแต่ช้อนมาบัดตาสิกินแนวใด ฮู้ ไหนลองชิมดูสิ
Elle va faire saisine. Mmh. Elle est pas bonne.
อร่อยอยู่ อร่อยอร่อยอร่อยเบิ้ลเว้ยจ้ะ แซ่บอยู่พี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดตานี่ ค่ะจวดๆพี่น้องไหม อร่อยไหม ข้าวเหนียวอร่อยไหม เต็มปากคุยไม่ได้ แซ่บๆบอกสิ พูดไม่ได้อ๋อเต็มปาก เต็มปากก็พูดอร่อยอย่างเงี้ย
Parle pas la bouche pleine.
โอ้ยแมวปื้อป้าเลย อร่อยไหมข้าวเหนียวอ่ะ <laughs> บอกสิแซ่บแซ่บ กินของเฮาแล้วก็บ่บอกว่าเฮาแซ่บสั่ง <laughs>